ฉันรู้สึกตัวก็ได้รู้ว่าตัวเองอยู่หน้าประตูของห้องห้องหนึ่ง สิ่งที่ฉันคิดได้ในตอนนี้คือการหาทางออกจากสถานที่แห่งนี้ที่ที่ฉันไม่คุ้นเคย หลังจากฉันตัดสินใจเปิดประตู ฉันก็ได้เห็นกับหญิงสาวคนหนึ่ง ฉันจึงเข้าไปประตูด้านข้าง แล้วก็ได้พบกับเทียนในหีบ ความกล้าของฉันเดินเข้าไปใกล้ตัวของหญิงสาวนั่น แต่แล้วเธอก็หายไป ฉันสังเกตเห็นห้องต่างๆ มีสีแดงบนเตียงเต็มไปหมด ฉันพบกับหญิงสาวอีกครั้ง ฉันทำตัวไม่ถูก ฉันเดินถึงห้องเด็กเล็ก ก็ได้พบว่ามีสีแดงปริศนาเต็มบนเตียงเด็ก ตลอดการเดินทาง เธอได้ตามมาหลอกหลอนฉันตลอดเวลา ฉันเปิดลิฟต์ได้สำเร็จเดินไปเรื่อยๆ พบกับห้องหนึ่ง และพบชายคนหนึ่ง เขาได้ขอความช่วยเหลือจากฉัน ได้โปรดช่วยผมด้วย คุณเป็นใคร ผมชื่อเรนดี้ ผมเคยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งจนกระทั่งเธอได้ตั้งท้อง ผมยอมรับว่าผมได้หนีไป แล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบเธอ คุณรู้ไหมความไร้รับผิดชอบของคุณทำให้ฉันซวยถึงขนาดนี้ ฉันก็ได้แต่คิดว่าเธอกับเขาน่าจะติดอยู่ที่นี่ด้วยกัน ทำให้เธอพยายามที่จะคลอดลูกเอง แต่ก็ไม่สำเร็จ เธอคงเสียสีแดงมากเกินไปจนเกิดเสียชีวิต แต่ลูกปลอดภัย สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกเคืองผู้ชายคนนี้มากที่สุด คือพ่อของเด็ก เขาได้พูดขึ้นมาว่าเขาได้กำจัดเด็กนี่ไปแล้ว ทำให้วิญญาณของเธอโกรธมาก แถมยังจะขอให้ฉันช่วยหาเด็กอีก หมอนี่นี่มันสุดๆไปเลย เขาพยายามบอกวิธีออกจากบ้านหลังนี้ให้กับฉัน นั่นก็คือ ฉันต้องไปหาศพเด็กที่น่าสงสารนั่น ฉันเดินตามรอยเลือดนั่นไป ตามที่เขาบอก ฉันได้เจอเข้ากับหลุมศพ แล้วก็ได้ตัวศพทารกนั่นมา จึงรีบกลับไปหาเขาที่ห้อง แต่กลับได้ยินเสียงกรีดร้องของชายคนนั้น ชายคนนั้นได้ถูกบั่นคอ และสีแดงก็นองเต็มพื้น ฉันได้สลบไป เรนดี้ ฉันรู้สึกโกรธและเกลียดคุณมาก ที่รัก ผมขอโทษ ได้โปรด กลับมาหาผม แบบนี้เรารู้สึกว่าเราเล่นไม่ค่อยสนุกนะคะ ก็เลยไม่ได้ลง ก็เลยทำมาเป็นเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ